ผ่าเป็นอยู่บ่ครูยักษ์ หึ
ฮะ
ผ่าเป็นอยู่บ่
เอ๊ะ
นี่แชมป์ปอกบักนัดมันบ่ เบิ่งพี่น้องครับ พากันซื้อบักนัดมาตั้งแต่โพนพิสัย แต่ว่าจนมันสิเละแล้วล่ะ ก็เลยสิให้ครูยักษ์เพิ่น ว่าเพิ่นผ่าเป็นอยู่พุ้นนะ ปอกเป็นอยู่ นี่ล่ะ หายามขาดผู้หญาผู้หญิงก็เลย เอาลองเบิ่งครับ อันนี้คือครูยักษ์เพิ่นสิผ่าบักนัดเด้อพี่น้อง สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ผ่าบักนัดนี่ล่ะ บ่คักใจว่าที่นี่ เอา นี่ล่ะ
ถ้าเราต้องเอาตาข้อออก
เออ สุดยอด ลองเบิ่ง เป็นตาหวานบ่ คิดว่า ลีลาการผ่าบักนัดของครูยักษ์ หรือว่าผ่าสับปะรดนะครับ บักนัดหน่วยนี้สิใช้เวลาปอกโดนปานใดพี่น้อง ใกล้อ้อมแล้ว ใกล้อ้อมแล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ถ้ามาซิมบักนัดนำกันพี่น้องครับ บักนัดนะครับ บักนัด บักนัด นี่ สี่หน่วย 100 บาท บักนัด ถ่ายผิดมุม โอ้ มาหาถ่ายด่าคนเนาะ เอาจานมา จะเอาให้จาน เดี๋ยวเขาเอาจานให้เพิ่นกัน โอ้ย กระเป๋าเงินนี่ก็บ่วางไว้ก่อนเนาะ เงินหลายแท้หมอนี่ไหม ลองเบิ่งครับ ผ่าบักนัด นี่มันสิปาดขวดเอาอีก พางสิติ โอ้ย ถืกมือซะเนาะ ตอนนี้บักนัดไว้นี่มาที่ 5 นาทีแล้วครับพี่น้องครับ 5 นาที 5 นาที 5 นาที เดี๋ยว
เอาละ
ที่เห็นอะไรพากินมึง ซิมมึง
ตา
เอาตาเอาอีก ห่วย
มันบ่แล้วง่ายเด้อ
บ่แล้วง่ายบ่ ห่วย โอ้ พี่น้องครับ มันบ่แล้วง่ายดอกเพิ่นว่า เอาตาออกอีก ไม่เอาตาออกสิมีหม่องกินบ่ตัวนี้ ตาออก
บ่เอาตาออกมันก็คันตัว
โอ้ มันคัน โอ้ อันบ่เอาตาออกมันคัน สั่นตรงนี้ เออ เอา วางสั่นก็สิถ่ายไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พออันคลิปหน้าก็แล้วกัน มันสิเอาตาออกก่อน แต่ว่าสิเอาตาออกก็สิค่ำพอดีละ ถ่ายไปอีก 3 ชั่วโมงก็สิแล้วบ่บุ ไปละพี่น้อง สวัสดีครับ